สวัสดีครับน้องๆกลับมาเจออีกครั้งนะครับกับการติวในเรื่องเรขาคณิตกันต่ออีกทีนะครับวันนี้พี่ก็มีโจทย์มาฝากเหมือนเดิมนะครับเรามาดูกันว่าโจทย์ข้อนี้ยากหรือง่ายขนาดไหนนะครับเริ่มเลยเขาบอกว่าจากรูปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวน นะผมวงแหวนไงคือส่วนหนึ่งนะของวงแหวนนั่นคือมันเต็มวงเนี่ยเลยขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะครับ แต่วงแหวนตัวเนี้ยมันเป็นวงแหวนแบบเรขาคณิตเพราะมันสร้างจากรูปห้าเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาประกอบกันครับ มาบอกเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่ากับสี่เหลี่ยมเนี่ยดูรูปจะเห็นชัดเลยนี่ไง มันก็คือเอาห้าเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า ต่อด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ต่อด้วยห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอรูปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แล้วก็จัตุรัสเนี่ยสลับไปเรื่อยๆเนี่ยห้าเหลี่ยมจัตุรัสห้าเหลี่ยมจัตุรัสห้าเหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยวนไปเรื่อยๆจนครบ วงแหวนพอดี โจทย์จะถามเลยว่าจงหาจำนวนรูปห้าเหลี่ยมครับ ทั้งหมดเลยในวงแหวนเนี่ยว่ามีกี่รูป เนี่ยก็เห็นละมันคือห้าเหลี่ยมต่อด้วยสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆแล้วอยากรู้ว่าถ้ามันเต็มวงเรียบร้อยเลยเนี่ยมันจะมีรูปห้าเหลี่ยมอยู่กี่รูปครับทั้งหมด งานนี้ ทุกคนว่าใช้เรื่องอะไรมาคิดเนี่ย ข้อนี้ดูไม่ยากเลยเรื่องที่เอามาช่วยคือเรื่อง พวกมุมภายในรูปเอ็นเหลี่ยมอะนะคะจะสามารถแก้โจทย์สไตล์นี้ได้เลยนะครับที่ลืมสูตรหรือเปล่า ถ้าใครลืมไม่เป็นไรพี่ก๊อฟทวนให้นะครับสูตรที่น้องจำได้คือสูตรนี้จ้าก็คือมุมภายในของเอ็นเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า มุมภายในของ n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าจะกางมุมละเท่าไหร่เอ่ย จะกางมุมละ180องศาคูณกับ n ลบ2ส่วนด้วย n นี่คือสูตรหลักเลย180คูณ n ลบ2ส่วน n นะครับนี่คือสูตรในการหามุมภายในของรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โอเคนะครับตีกรอบให้ด้วยตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด นี่คือสูตรหลักเลยมุมภายในของ n เหลี่ยมนะครับจะมีค่าเท่ากับ180คูณ n ลบ2ส่วน n ในข้อนี้ จัตุรัสคงหาได้ทุกคนนะเนาะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มุมภายในแต่ละมุมมันกลาง90อันนี้ง่ายอยู่แล้วพี่มั่นใจเลยว่าทุกคนต้องรู้แน่นอนนะครับ อันนี้90 90 90หมดอะ นะพวกนี้กลาง90องศาหมดอยู่แล้ว จัตุรัสไม่น่าจะเป็นปัญหาเลย ห้าเหลี่ยมล่ะห้าเหลี่ยมก็มาหากันชืบพี่ก๊อฟก็แทนสูตรนะครับมุมภายในรูปห้าเหลี่ยม ก็จะเป็น180แทน n ด้วย5เนาะก็เป็น5ลบ2ส่วนด้วย5ก็เป็น180คูณ3แล้วก็หารด้วย5นะครับคิดเลขออกมาจะได้108องศา สี่เหลี่ยมมาเราได้แล้วกลาง90 90 90ถูกไหมครับไอ้ห้าเหลี่ยมทุกมุมก็จะกลาง108องศาเราก็เติมได้ มุมนี้ก็จะเป็น108มุมนี้ก็จะเป็น108เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็น108 108หมด นะก็ได้ละ ทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามุมนี้108มุมนี้90 90 108 108 90เนี่ยวนไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นแล้วว่า ไอ้เส้นขอบด้านในเนี่ย ก็จะกลายเป็นรูปเอ็นเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเราจะหามุมภายในแต่ละมุมของรูปข้างในได้หมดแล้วครับ เนี่ยมุมข้างในตรงเนี้ย เนี่ยมุมพวกเนี้ย หาได้หมดเลย นะฮะ เพราะ3มุมตรงนี้รวมกันจะกลายเป็น360ถูกไหมคะ แล้วก็จะได้มุมภายในรูปวงแหวนละ แล้วก็เอา360ตั้ง ลบไอ้2มุมเมื่อกี้ออกไปครับก็คือลบ90แล้วก็ลบไปอีก108เห็นไหมคะก็จะเหลือ162ได้ละ แสดงว่าไอ้มุมภายในของรูป วงแหวนข้างในนะครับก็คือ162องศา ทุกมุมเลย ถ้าเราพิจารณาไอ้วงข้างในเนี่ยนะครับไอ้เส้นขอบข้างในของมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเหมือนกัน เนี่ยข้างในเนี่ยตืดเนี่ย เนื่องจากด้านของสี่เหลี่ยมกับด้านของห้าเหลี่ยมเนี่ยจะสังเกตว่ามันเท่ากันแน่ๆเพราะมันต่อกันชิดกันได้พอดีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นพวกนี้ก็จะเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาไอ้เส้นด้านในตรงนี้มันก็จะเป็น n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โอเคนะคะงั้นพี่ก็สมมุติเลยว่าไอ้วงแหวนตัวนี้นะครับ มี n เหลี่ยม ก็คือมี n ด้าน ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้มุมภายในของ n เหลี่ยมข้างในเนี่ยกลางมุมละ162เราก็ตั้งสูตรเดิมนะครับ ก็อ้างเลยว่าจากสูตร มุมภายในเนี่ยนะครับขอเขียนย่อๆนะจริงมันคือมุมในรูป n เหลี่ยมนะเท่ามุมเท่าตัวนี้นะมุมภายในเนี่ยสูตรก็คือ180คูณกับ n ลบ2ส่วน n เดี๋ยวเราก็แทนค่าแก้จำนวนด้านของมันได้ละหรือจำนวนเหลี่ยมของมันได้ละมุมภายในหามาแล้วก็คือ162นี่ไงเมื่อกี้คำนวณมาแล้ว ก็แทนค่าไปครับ162ขวามือก็จะกลายเป็น180คูณกับ n ลบ2ส่วน n ว่ากันตามสูตร แก้ n ได้ก็จะรู้แล้วว่ามันคือรูปกี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างใน ก็คูณไขว้ก็ได้คิดเลขแบบเต็มๆไปเลยก็เป็น 162n นะครับ ขวามือก็จะกลายเป็น 180n ใส่องศาไว้หน่อยก็ได้ ลบกับ360องศา เดี๋ยวมันก็จะตัดองศากันเองนะครับย้ายไปย้ายมาก็ได้360มีค่าเท่ากับ 18n นี่ ย้ายแล้ว62มาลบก็เหลือ18ถูกไหมครับ n เดียวก็คือ20นั่นเองนะคะ เนี่ยแก้ได้ละ n ก็คือ20 n คือ20ไปตอบช้อยข้อ3ได้ไหม ผมบอก n เป็น20นี่ไง20เหลี่ยมมีช้อยแล้วข้อ3ใครตอบข้อ3ไปเจ๊งเลยนะคะ n เป็น20ก็คือกำลังบอกแล้วว่ามันมี20เหลี่ยม ในวงแหวนเนี่ยถ้าเต็มเลยเนี่ยก็คือ20เหลี่ยมเพราะมุมภายในคือ162แก้มาละ ถ้าเป็นรูปเหลี่ยมก็คือ20เหลี่ยม แต่20เหลี่ยมเนี่ย เหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมก็คือรูปสี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมด้านนอก ถูกไหมครับถ้ามันมี20เหลี่ยมก็แปลว่าใช้รูปด้านนอกทั้งหมด20รูปแต่ก็ต้องแบ่งให้สี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมคนละครึ่ง ถูกไหมคะเพราะถ้าข้างในมี20ด้านมันก็จะเป็นของห้าเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมคนละ10ด้านนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบ20ไม่ได้นะครับคำตอบต้องตอบ10นะครับพี่สรุปให้ทีนะเพราะฉะนั้น จะมีรูป ห้าเหลี่ยม ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ10รูป เป็นสี่เหลี่ยมอีก10รูปแล้วก็ห้าเหลี่ยมอีก10รูปนะครับเพราะคำตอบก็คือช้อยข้อที่1นั่นเองนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมทั้งสิ้น10รูปจ้า นะคะข้อนี้ก็สวยงามดีไม่ยากเท่าไหร่นักนะครับก็คือถ้าใครจำเรื่องของมุมภายในรูป n เหลี่ยมได้ก็น่าจะพอไล่แล้วก็แก้ได้แล้วนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรสำคัญอีกสูตรหนึ่งนะครับอยากจะให้น้องๆจำให้ได้ก่อนเข้าห้องสอบนะครับ โน้ตไปดูได้เลยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับเลขาในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ